สวัสดีค่ะลูกทัวร์ทุกท่าน วันนี้ไกด์ตูนจะพาลูกทัวร์ไปเที่ยวที่วัดใหญ่ชัยมงคล อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคำขวัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลกค่ะ ประวัติของวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในพระนครศรีอยุธยา ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ผู้ที่นับถือหรือศรัทธาเข้ามากราบไหว้ด้วยค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดที่เก่าแก่ เดิมชื่อวัดป่าแก้วหรือวัดพระยาไทยค่ะ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อปีพุทธศักราช 1900 สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าให้ขุดศพเจ้าแก้ว ซึ่งทิวงคตด้วยอหิวาตกโรคขึ้นมาเผา ที่ปลงศพนั้นโปรดให้สถาปนาเป็นพระอารามนามว่าวัดป่าแก้ว ต่อมาคณะสงฆ์สำนักวัดป่าแก้วบวชเรียนมาจากสำนักรัตนมหาเถระในประเทศศรีลังกา คณะสงฆ์นี้เป็นที่เคารพแก่ชาวเมืองเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนมาบวชเรียนในสำนักสงฆ์คณะป่าแก้วมากขึ้น สมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงทรงตั้งอธิบดีสงฆ์นิกายนี้ เป็นสมเด็จพระวันรัตนะค่ะ เรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้วมีอยู่ว่า อุโบสถของวัดเคยเป็นที่ซึ่งคณะคิดจะกำจัดขุนวรวงศาธิราชท้าวศรีสุดาจันทร์มาประชุมเสี่ยงเทียนอธิษฐาน ครั้งนั้นได้รับผลสำเร็จจึงอัญเชิญพระเทียนราชาลาผนวดขึ้นครองราชสมบัติ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2104 ในรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้มีพระบรมราชโองการเอาสังฆราชวัดป่าแก้ว ไปสำเร็จโทษฐานฝักใฝ่ให้ฤกษ์ยามแก่ฝ่ายกบฏพระศรีสินค่ะ ในปีพุทธศักราช 2135 ในแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราช มีเหตุการณ์ที่สำคัญ ชวนให้เข้าใจว่ามีการสร้างปฏิสังขรณ์วัด เพื่อเฉลิมฉลองเกียรติยศของพระองค์ ที่ได้รับชัยชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่า จึงทำให้เชื่อว่าเป็นที่มาของชื่อ วัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองค่ะ เจดีย์นะคะ เจดีย์อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะมังกยอชวาพระมหาอุปราชของหงสาวดี ที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ ในครั้งนั้นพม่าได้ยกทัพเข้ามาในขอบขันธสีมา สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสผู้เป็นอนุชา จึงได้นำทัพไปรับศึก และได้ขับช้างเข้าไปอยู่ในวงล้อมของข้าศึกที่คอยระดมยิงปืนเข้าใส่ โดยที่เหล่าแม่ทัพนายกองวิ่งตามพระองค์มาไม่ทัน พระองค์จึงประกาศด้วยเสียงอันดังประมาณว่า จะอยู่ในร่มไม้กันทำไม ออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศของแผ่นดินเถิด พระอุปราชของพม่าจึงใส่ช้างออกมาทำยุทธีด้วยกันค่ะ ในการทำยุทธหัตถีครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงใช้พระแสงพลพ่าย ฟาดฟันพระอุปราชขาดตะพายแล่ง เมื่อกลับมาสู่พระนครแล้ว พระองค์ก็จะลงโทษเหล่าทหารที่ตามมาไม่ทัน ตอนกระทำยุทธหัตถี ซึ่งตามกฎระเบียบแล้วต้องโทษถึงขึ้นประหารชีวิต ช่วงเวลาที่รออาญาสมเด็จพระวันรัตนะ พระสังฆราช พร้อมด้วยพระสงฆ์ 25 รูป ได้ขอให้พระนเรศวรพระราชทานอภัย ยกเว้นโทษให้กับทหารเหล่านั้น โดยให้เหตุผลกับพระองค์ว่า เปรียบดังสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แวดล้อมด้วยหมู่มารก่อนที่จะตรัสรู้ เป็นการประกาศเกียรติและบารมีความกล้าหาญและเก่งกาจของพระองค์ให้ขจรกระจาย ไปทั่วแคว้นทั่วแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งเจดีย์แห่งชัยชนะและความมีน้ำพระทัยของพระองค์ ที่มีต่อเหล่าทหารเหล่านั้น และพระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคลค่ะ เจดีย์แห่งนี้เป็นที่บรรจุชัยมงคลคาถาหรือพาหุงมหากา เป็นบทสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธองค์ 8 ประการด้วยกัน รอบบานเจดีย์มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประจำอยู่ 4 ทิศ ระเบียงคดรอบเจดีย์ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ปัจจุบันเจดีย์และพระพุทธรูปอยู่ในสภาพที่ดีมากค่ะ จึงยังเปิดให้สาธุชนเข้าไปภายในเจดีย์เพื่อชมร่องรอยของความงดงามและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ พระอุโบสถค่ะ เดิมสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติกรรมฐานรวมทั้งประกอบพิธีกรรมต่างๆ พระอุโบสถหลังนี้เคยถูกใช้เป็นสถานที่นัดพบของเหล่าขุนนาง ซึ่งมาเสี่ยงเทียนเพื่อจะเป็นนิมิตหมายในการไปปราบขุนวรวงศาและท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะ ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ ส่วนที่เป็นองค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปซึ่งมีลักษณะเด่นจากที่อื่น คือปั้นด้วยหินทรายตลอดทั้งองค์ ส่วนที่เป็นจีวรถูกลงรักปิดทองประดับแก้ว ส่วนที่ไม่ใช่จีวรนั้นว่างเว้นเห็นเป็นเนื้อหินทรายที่สวยงามสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ลักษณะเป็นปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมารค่ะ วิหารพระพุทธไสยาสน์ เมื่อเดินผ่านประตูทางเข้าด้านในก็จะพบวิหารพุทธไสยาสน์อยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ ภายในประดิษฐานพุทธไสยาสน์ซึ่งสร้างขึ้นในแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อใช้เป็นที่สักการะบูชาและปฏิบัติพระกรรมฐาน พระพุทธรูปองค์นี้ได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ในปีพุทธศักราช 2508 พระนอนองค์นี้เป็นพระพุทธรูปปางพักผ่อนพระอิริยาบถ เพราะทรงลืมพระเนตร พระเศียรหนุนหมอน และไม่มีที่รองใต้พระกัจฉะ นับเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวในวัดใหญ่ชัยมงคลที่สื่อถึงการพักผ่อนค่ะ รูปแบบอาคารเป็นลักษณะวิหาร สันนิษฐานว่ามีประตูทางเข้าอยู่สองช่องทางทิศเหนือ ปัจจุบันได้สูญสิ้นหมดแล้ว ภายในอาคารมีหน้าต่างสี่เหลี่ยมเพียงสี่บาน องค์พระประธานของวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเป็นด้านหน้าของวัด ภายหลังได้รับการปฏิสังขรณ์ เดินต่อไปตามทางเดินก็จะพบศาลเจ้าพ่อสิทธิชัย ซึ่งตั้งอยู่ทางซ้ายมือค่ะ เล่าขานเป็นตำนานว่าเป็นโอรสในครรภ์ของพระนางเรือล่ม หรือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี อัครมเหสีของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งเรือที่ประทับขณะเสด็จมายังพระราชวังบางปะอิน ได้ล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อปีพุทธศักราช 2423 ขณะมีพระชนมพรรษาเพียง 21 ปีค่ะ ตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อยู่ด้านหลังวัดใหญ่ชัยมงคล เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2535 แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2544 โดยรอบตำหนักมีไก่ชนปูนปั้นมากมาย เพราะเชื่อกันว่าพระองค์ท่านโปรดไก่ชน ทางเข้าองค์พระตำหนักมีรูปปั้นช้างทรงประจำอยู่ ภายในมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรทรงหลังทักษิโณทก เพื่อเป็นการระลึกถึงเมื่อที่พระองค์ท่านทรงประกาศอิสรภาพ ตำหนักแห่งนี้มีขนาดใหญ่ มีน้ำล้อมรอบ ร่มรื่นและสวยงามสมพระบารมี จึงนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง เมื่อมาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วจะพลาดไม่ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ไกด์ตูนก็ต้องขอจบทริปวัดใหญ่ชัยมงคล หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์จะกลับมาใช้บริการกับเราอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ